ก็สามสามเดือนขึ้นแล้วนะคะก็ประมาณสามสี่เดือน มาฉีดหน้าผากขมวดคิ้วตานะคะ ก็แล้วก็ตรงรอยนิ้วจมูกเมื่อกี้ลองขยับตอนนี้หลังจากที่เราฉีดทันทีก็จะมีตุ่มเล็กๆนะคะโบท็อกซ์เป็นยาคลายกล้ามเนื้อนะคะโปรแกรมฉีดโบท็อกซ์ในส่วนใหญ่คนก็จะกังวลเรื่องเวลายิ้มมีตีนกาเรื่องหน้าผากอะไรอย่างเงี้ยบางคนขมวดคิ้วเยอะมันก็จะมีร่องหลังฉีดทันทีก็ขยับไปเรื่อยๆหนึ่งชั่วโมงนะคะก็คือขยับกล้ามเนื้อไปเรื่อยๆเพราะว่าตัว botulinum toxin เนี่ยเขาจะคลายกล้ามเนื้อพอคลายกล้ามเนื้อมันก็จะลดริ้วรอยห้ามนวดบริเวณที่เราฉีดถ้าเราฉีดริ้วรอยหน้าผากขมวดคิ้วตาหรือถ้าเราฉีดกรามเราก็อย่าเพิ่งนวดหน้านะคะตัวโบท็อกซ์ริ้วรอยเนี่ยจะออกฤทธิ์เต็มที่ตอนสองอาทิตย์นะคะส่วนถ้าเราฉีดกล้ามเนื้อกรามจะออกฤทธิ์เต็มที่ตอนหนึ่งเดือนจุดที่เราฉีดเป็นตุ่มเล็กๆเดี๋ยวสักพักยาก็จะซึมไปพอเราขยับขยับไปนะคะ ตรงนี้ก็เรียบร้อยค่ะ